สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนถักน้อง สับปะรด ใช้ไหมพรมสองสีนะคะ อันนี้ไหมพรมเพื่อนๆก็เลือกเอาที่เพื่อนๆมีหรือว่าสะดวก แล้วก็เข็มถักวันนี้ใช้เป็นเบอร์สามนะคะ สับปะรดลูกนี้เราจะถักทั้งหมดเนี่ย สองส่วนก็คือส่วนตัวเขา แล้วก็ส่วนเขาเรียกส่วนอะไรอะ ใบใบเนาะใบก็จะมีสาม แล้วเราก็จะมาเย็บติดนะคะ เราก็จะมีลูกตาแล้วก็ใยปักปากนะคะ ง่ายค่ะตัวนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มที่ตัวก่อน เดี๋ยวนะคะ เริ่มแรกแล้วก็จะคล้องไหมเป็นวงกลมคล้องอย่างนี้นะคะ แถวแรกเราจะขึ้น หกเอ็กซ์ อันนี้ยังไม่นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึง ดึงให้ตึงเลยค่ะ เราก็จะได้ หกเอ็กซ์ เป็นก้นหอยนะคะ แบบนี้ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ ใช้ไหมอีกหนึ่งสีมาเป็นตัวขั้นนะคะ ขั้นแถวเราจะได้รู้ว่าเราจบแถวแล้ว ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่สองนะคะ แถวที่สองเราจะถัก หก วี หก วี ก็คือลงช่อง หนึ่งช่องเนี่ย สองครั้ง เราขั้นไหมไว้แล้วนะคะ แทงเข้าไปเลยนะคะ หนึ่งครั้ง ช่องเดียวกันนะคะ สองครั้ง นี่คือ หนึ่ง วี นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ กับอีกห้าช่องที่เหลือ เพราะฉะนั้นแถวที่สองเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด สิบสอง หลัก ตอนนี้มา สี่ วี แล้วนะคะ ต่อไปแถวที่สาม แถวที่สามเราจะถัก V แล้วก็ X เพื่อนๆก็เอาไหมที่ขั้นนะคะ มาขั้นแถวไว้ให้รู้ว่าเราจบแถวแล้ว ดึงไหมแป๊บหนึ่งนะคะ แถวที่สาม V แล้วก็ X นะคะ ยังเป็นการขยายงานอยู่นะคะ V ก็คือเราจะลง ลงหนึ่งช่องเนี่ยสองครั้ง นี่คือหนึ่ง V นะคะ เสร็จแล้วก็ X V X ถักแบบนี้ค่ะ จนจบแถว V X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  แถวต่อไปอ่ะจบแถวแล้วเราก็เอาไหมพรมขั้นไว้นะคะ ไหมพรมอีกสีหนึ่งอะค่ะ แถวต่อไปจะเป็น V แล้วก็ สอง เอ็กซ์ นะคะ ก็คือลงแถวเอ่อหลักรูแรกด้วย V ก่อน แล้วก็ถัก X หนึ่งครั้ง สองครั้ง ทำจนครบแถวครบแถวค่ะ V แล้วก็ X X V X X V แล้วก็ สอง เอ็กซ์ นะคะ แถวนี้ ต่อไป อ่า ตอนนี้เราได้ทั้งหมด สี่แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ห้าถึงแถวที่สิบสาม เราจะถัก X อย่างเดียวนะคะ วนรอบ แถวที่ห้าถึงแถวที่สิบสามนะคะ มาค่ะ ถัก X ก็คือลงหนึ่ง หนึ่งช่องหนึ่งครั้ง ถักวนไปเลยค่ะ วนไปเรื่อยๆจนถึงแถวที่สิบสามจบแถวที่สิบสามแล้วเราก็จะทำการลด เพื่อนๆถักไปนะคะถึงแถวที่สิบสามนะคะ มาค่ะสิบสามแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูวิธีนับนะ จะนับจากตรงนี้มาหรือนับจากก้นมันไปก็ได้นะคะก็คือแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามแถวแล้วนะคะต่อไปแถวที่สิบสี่เราจะถัก A แล้วก็ สอง เอ็กซ์ A เนี่ยก็คือการรวบหมายถึงการแทงแทงเข้าไปช่องแรกเนี่ยแล้วก็ควักไหมขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งปิดนะคะถ้าปกติเราถัก X เราจะปิดใช่ไหมแต่อันนี้เราไม่ปิดเราควักไปรูแรกแล้วเราก็ควักไปที่รูที่สอง คล้องไหมขึ้นมาจะได้ทั้งหมดสามห่วงแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำการรวบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า A นะคะการถัก A ถักรวบเสร็จแล้วก็จะต่อด้วย สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ก็คือช่องใครช่องมันอ่ะนะคะ ต่อไปอ่ะลองดู A อีกทีนะคะการถัก A นะคะแทงไปก่อน รูแรก ควักไหมขึ้นมายังไม่ต้องรวบ แทงเข้าไปรูที่สองควักไหมขึ้นมาจะได้ลักษณะนี้นะคะเราก็ค่อยรวบก็คือ A ต่อไปก็ถัก สอง เอ็กซ์ นะคะ ทำแบบนี้ค่ะไปจนครบแถว A สอง A แล้วก็ สอง เอ็กซ์ A แล้วก็ สอง เอ็กซ์ A แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ต่อไปแถวที่สิบห้า แถวที่สิบห้า เราจะถัก A แล้วก็ X นะคะ A ก็เหมือนเดิมอ่า ควักไปรูแรกรูที่สอง รวบ แล้วก็ X A แล้วก็ X เดี๋ยวขอยัดใยก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวเราต้องถักปิดแล้วมันจะแคบไปเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวเราจะยัดใยลำบาก ยัดลงไปเลยค่ะ ก็ไม่ต้องแน่นมากนะคะเอาแบบพอแบบบีบได้ บีบได้นุ่มๆ เดี๋ยวเราค่อยจัดทรงอีกทีหนึ่ง ถักต่อไปก่อน ก็ยังคงอยู่ที่แถวที่สิบห้านะคะ ต่อไปก็ A ใช้นิ้วอะค่ะ ดัน ดันตัวใยไว้เพื่อไม่ให้มันขึ้นมาเกี่ยวกับเข็มเราไปเกี่ยวนะคะ A แล้วก็ X X A แล้วก็ X X ต่อไปจะเป็นแถวสุดท้าย แถวสุดท้ายเนี่ยเราจะถัก ถัก A ทั้งหมด หก ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องจัดทรงแล้วก็ยัดใยเข้าไปให้เสร็จ ตอนแถวนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการปิดงานละ ยัดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ เรามาถักปิด ถักปิดงานกันนะคะ แถวสุดท้าย แถวที่สิบหก ถัก A ถัก A ทั้งแถวเลย A เหมือนเดิมนะคะ นิ้วก็ยัง เอาไว้ดัน ดันใยอยู่นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเข็มเราก็จะไปเกี่ยวขึ้นมานะคะ ของแอดหายไปหนึ่งรู แต่ไม่เป็นไรนะคะ ปิดงานนะคะ เพื่อนๆ ปิดงานอย่างนี้นะคะ แทงเข้าไปที่รูถัดไป แล้วก็ควักปิดอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ดึงไหมไว้ ยาวนิดนึง เผื่อเย็บนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเย็บปิดไหมอันนี้กันนะคะ เราจะไปถักชิ้นส่วนต่อไปก่อน ชิ้นส่วนต่อไปเนี่ย เรียกว่าใบแล้วกันเนาะ มันก็จะมีทั้งหมด สามใบนะคะ สามใบ ถักเหมือนกันค่ะ ถักเหมือนกันเลย ถักเหมือนกันสามใบอ่ะทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนสีคั่นละอ่ะเราก็ใช้ไหมสีตัวนี้แหละมาเป็นตัวคั่น เริ่มต้น เริ่มต้นคล้องไหมนะคะ คล้องอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ถัก สี่ เอ็กซ์ อันนี้ยังไม่นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ สี่ เอ็กซ์ แล้วดึงค่ะ ดึงแน่นๆเลย อ่า นี่คือแถวหนึ่งนะ พอขึ้นแถวสอง เราก็เอาไหมพรมสีอื่นนะคะมาคั่น ให้รู้ว่ามันจบแถว พอขึ้นแถวสองเนี่ยเราจะถัก ถักด้วย V ทั้งหมดนะคะ โอ้ เสียงหมานะคะ ขอโทษทีค่ะ น้องหมาบ้านนี้หลายตัว แถวที่สองเราจะถัก สี่ วี สี่ วี ก็คือ เมื่อกี้เรามีทั้งหมด สี่ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ เราก็จะลงเนี่ย ลงหลัก หลักหนึ่งเนี่ย ก็คือลง V ก็คือหนึ่งหลักลงทั้งหมดสองครั้ง เพราะฉะนั้นแถวที่สองเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด แปด หลัก อันนี้ V ที่สองแล้วนะคะ แถวนี้คือถัก V นะคะ ทั้งหมด สี่ วี ก็จะได้ทั้งหมด แปด หลัก สุดท้ายแล้วค่ะ สีมันจะมืดดูยากนิดนึงเนาะ ต่อไปแถวที่สามถึงแถวที่เก้า เราจะถัก X อย่างเดียวนะคะ ถัก X อย่างเดียวเนี่ยก็จะได้ทั้งหมด แปด หลักเนี่ย จนถึงแถวที่เก้า เดี๋ยวถักก่อนให้ดูก่อนหนึ่งแถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้จบแถวที่สามแล้วนะคะ งานมันจะงุ้ม มันจะงุ้มมาหาเราเนี่ย ด้านเนี้ย เราต้องดะ เอ่อ กลับงานให้ไปด้านถูกอะค่ะ ก็คือต้องให้หน้าตามันเป็นแบบนี้ค่ะ ชัดไหม อันนี้คือด้านถูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มถักแถวต่อไป ถักไปจนถึงแถวที่เก้านะคะเพื่อนๆ ถักแบบนี้ค่ะ แบบเดิมเนี่ย แปด เอ็กซ์ เนี่ย ถักไปจนถึงแถวที่เก้านะคะ แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่เก้ากันแล้วนะคะ พอ เอ้ย โทษนะคะ แถวที่เก้า ต่อไปแถวที่สิบ แถวที่สิบเนี่ย เราจะเป็นแถวสุดท้ายปิดงานนะคะ เราจะถัก สี่ เอ งานมันเล็กมันก็อาจจะถักยากนิดนึงนะคะ แต่ก็งานชิ้นเล็กเราก็จะถักเร็ว เราก็จะเสร็จงานได้เร็ว สี่ เอ นะคะ สองแล้วนะคะ สาม สุดท้าย เนี่ยค่ะ เราก็ปิดงานเหมือนเดิม เสียงดังนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษที มันแคบก็เลยดึงไหมยากนิดนึง สักครู่นะคะ ดึงไหมเผื่อไว้เย็บด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถักแบบนี้ค่ะ ให้ครบสามชิ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเย็บกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ เราจะถัก ใบทั้งหมดสามใบ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเย็บประกอบนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้อันอื่นก็จะมีกาว เอาไว้ติดลูกตานะคะ แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไร ด้ายไหมสีดำนะคะ เอาไว้เย็บปาก เดี๋ยวเราจะเริ่มเย็บประกอบเลยนะคะ อันแรกเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเย็บซ่อนไหม ในส่วนของ ตัวสับปะรดหรือลูกสับปะรดก่อน เพื่อนๆดูนะคะ วิธีการ เย็บปิดงานเนี่ย รวบให้มันสวยงามเนี่ย คือเราเนี่ยจะเย็บ ไปที่มันจะมีโซ่ มันจะมีคู่โซ่อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ตอนที่เรา ตอนที่เรา ถักแถวสุดท้ายเนี่ย เราจะคล้องเข็มเนี่ยเข้าไปที่โซ่เดียว โซ่เดียวนะคะ โซ่บน เส้นบนนะคะ เส้น เส้นบน คือแทงเข็มเข้าไปตรงกลางอะค่ะ แล้วก็ดึง ดึง เห็นไหมคะ มันจะดึงปิด แทบจะไม่มีรูเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บ เย็บเก็บได้ แทงเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย ต่อไป ต่อไปใบ ใบแล้วก็จะมาเย็บ ในส่วนตรงที่เราเพิ่งเพิ่งเย็บปิดงานไปอะค่ะ ให้เป็นด้านบน ส่วนด้านเริ่มงานเนี่ยให้เป็นด้านล่างนะคะ เย็บใบ เดี๋ยวเพื่อนๆลองกะดูก่อนเนาะ กะดูก่อน ทำให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยม แบบนี้นะ นะคะ แล้วก็ค่อยๆเย็บไปทีละใบ เย็บก็เหมือนเราเย็บผ้าเนี่ยค่ะ อาจจะมีตรงบ้างเบี้ยวบ้างนะคะ ก็ ยังไงก็ฝีมือเราอะค่ะ อันนี้กะเอานะคะ เนี่ยค่ะ ลองดูซิ ถ้ามันตั้งมันจะเป็นยังไง อ่ะ เราก็ลองดู ถ้าโอเคเราก็เย็บต่อ เย็บปิดไป มีเพื่อนๆบางคนกังวลตอนเย็บนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ หัดถักหัดเย็บไปเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวมันก็สวยค่ะ สวยไม่สวยแต่ฝีมือเราอะค่ะ ยังไงมันก็ต้องมันก็สวยนะคะ สีเขียวเวลาเก็บได้เราก็แทงเข้าไปที่สีเขียว อ๋อลืมบอกส่วนใบนี่แอดมินไม่ได้ยัดใยนะคะ เพราะว่า อยากจะให้มันออกมาเป็นลักษณะแบนๆมากกว่า ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่ง ต่อไปอันที่สอง อันที่สองก็ลองกะกะดูก่อนนะคะ ว่าจะวางประมาณไหน นี่แอดมินก็จะวางประมาณนี้นะคะ ใช้กะเอาค่ะ ไม่ไม่ต้องแบบเป๊ะๆ ไม่ต้องแบบถึงขนาดต้อง วัดต้องอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ยังอยู่ในแนวไหมอ่ะ ในแนวเราก็เย็บต่อเลย จับนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดเผื่อมันไม่ตรงหรืออะไร เพราะว่ามันยังอยู่ในแนวเย็บได้อยู่ ยังได้อยู่ไหม อ่ะ ยังได้อยู่นะคะ เสร็จสองอันแล้วเห็นไหม ปิด ปิดงานซ่อนไหม เข็มแหลมค่ะ ต้องระวัง อันที่สองแล้วนะคะ <laughs> เห็นไหมเนี่ย แอดมินยังเย็บเบี้ยวๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เหลืออีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็ น่าจะต้องเป็นตรงนี้ ตรงนี้เนาะ โอเค เย็บเลยค่ะ เห็นไหมคะ อุ้ย หลุดกล้องขอโทษค่ะ แน่ เห็นไหม ได้แล้ว ได้แล้ว หัวสับปะรด ทีนี้ก็เหลือติดตา ติดตาปักปากนะคะ ติดตาแล้วก็ใช้กาว ใช้กาวติด ลองกะดูก่อนเนาะ กะดูก่อน ประมาณนี้โอเคไหม ประมาณนี้โอเคไหม อ่า ถ้าโอเค ก็ติดเลยค่ะ อันนี้มันจะเป็นแบบลูกตาแบบเรียบๆอะค่ะ แบบติดใช้กาวติดไม่มี ไม่มีแบบเจาะ ไม่มีเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนน็อตอะ ติดเลยนะ ติดเลยนะ อ่า อีกข้างหนึ่ง ถักตัวนี้ใช้เวลาไม่นาน แป๊บเดียวเองก็ได้ ทีนี้เพื่อนๆก็จะไปประยุกต์ทำเป็นพวงกุญแจหรืออะไรก็ได้นะคะ ติดตาละ พอดีตานี้มันจะใหญ่ ใหญ่กว่าตัวต้นแบบ เพราะว่าตาของตัวต้นแบบหาไม่เจอ ต่อไปก็จะ ปักปากนะคะ ปักปากก็เดี๋ยวนะ อันนี้รู้สึกมันจะเป็นยี่ห้อวีนัสน่ะ แต่ก็เรียกใหม่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็จะเอาไว้ใช้แบบตอนเวลาปักปากปัก ตุ๊กตา ก็คล้องไหมขมวด ขมวดปมปกติมันเราเย็บผ้าเนี่ยค่ะ อ่า ทีนี้ กะเนาะ เอาตรงกลาง เอาสักประมาณนี้ เราก็จิ้มลงไป เรากะก่อนว่าเราจะเอาปากกว้างแค่ไหน อ่ะ อย่างแอดมินจะเอาเท่านี้ ทิ่มลงไปก่อนเลยค่ะ เอาให้ปมมันไปอยู่ข้างในก่อน อ่ะ แล้วก็ดูซิ อ่า เราจะเอามุมตรงนี้ใช่ไหม เราก็กลับมาคล้องที่เดิมก่อนนะคะ แล้วเราก็แทงเข้าไปที่มุมที่เราจะให้มันเป็นมุมปากอะค่ะ เอาไหม เอาเข็มมาคล้องตรงมุมปาก เห็นไหม นี่แน่ เป็นสับปะรดยิ้มแล้ว เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เราก็ ปิด แทงขึ้นมาที่มุมปากเดิม แล้วก็คล้องซ่อน ซ่อนไหม เก็บก่อนนะคะ ขมวด เก็บก่อน ปิดงานก่อนนะคะ เห็นไหม อ่า แล้วก็แทงกลับเข้าไปตรงไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะต้องเบามือนิดนึงเนาะ เสร็จแล้ว ตัด เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาไม่นาน เรียบร้อย โอเคไหมคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ที่ ที่ดูจนจบ แล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกกับงานถักนะคะ รอติดตามคลิปถักตัวต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นตัวอะไรนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะเพื่อนๆ